อันนี้คือฮิวจ์แจ็คแมนนะครับ อันนี้ฮิวจ์แจ็คแมน สการ์เลตโจแฮนสันนี่ก็รู้จักกันเนาะในไอ้ Avengers นะครับ Avengers อยู่นี่ นู่นยาวไปนู่นนะครับ นู่นมูฮัมหมัดอาลีนะครับ อันเนี้ยครับมันเป็นสิ่งที่เป็นความฝันของหลายคนก็กลับมาเรื่องนี้แหละครับว่าเออถ้าเราตั้งใจทำจริงๆ หลายคนเขาก็บอกแล้วว่าเขาก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเขาจะมาอยู่เป็นดาวๆตรงไอ้ Hollywood Walk of Fame อย่างเงี้ยแต่เขาก็ทำความฝันของเขาจนสำเร็จนะแล้วก็ได้มาถ้าเรามีความฝันอะไรไม่ว่าดาวของเราจะไกลแค่ไหนแต่ถ้าเราตั้งใจทำอย่างมุมานะแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเองตลอดฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเราก็มีสิทธิ์จะได้สิ่งนั้นมานะครับแล้วก็อีกข้อคิดที่จะให้คือเวลาทำอะไรอะนะครับพยายามอย่าไปทำเหมือนคนอื่นอย่างผมเนี้ยก็จะกินข้าวคนละเวลากับคนอื่นแทบไม่เคยต้องต่อคิวในร้านอาหารก็จะโล่งตลอดอย่างเนี้ยถ้ามาผมมาถ่ายคอนเทนต์ให้ทุกคนในเวลาธรรมดาเงี้ยตายนะครับ <laughs> แล้วก็เสียงก็จะไม่ได้ยินเพราะว่าคนเยอะมากแต่ผมเลือกมาเวลาที่คนอื่นไม่มานะครับเวลาผมไปยิมอ่ะผมไปยิมประมาณตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยไม่มีคนผมเหมือนเป็นยิมส่วนตัวงั้นก็เลยเป็นข้อคิดนั่นแหละครับว่าถ้าเราอยากจะทำอะไรไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จแต่ว่าได้ในสิ่งที่ต้องการแบบไม่ต้องจ่ายเงินแพงจ่ายเงินเยอะได้ private gym private restaurant private tour บางทีเราอาจจะไม่ต้องจ่ายเงินเยอะเราแค่ต้องทำให้ต่างจากคนอื่นลงทุนไม่ใช่ต้องเป็นลงทุนที่เงินแต่เป็นลงทุนที่ความพยายามลงทุนที่ความคิดสร้างสรรค์นะครับแค่นี้เราก็จะได้ในสิ่งที่ต่างจากคนอื่นโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปจ่ายเงินให้มากมายมหาศาลกว่าคนอื่นก็แค่เพราะว่าเราทำในสิ่งที่ต่างคนอื่นถ้ามัวแต่ทำในสิ่งที่เหมือนคนอื่นก็คงได้แต่ยืนในจุดที่ไม่มีใครมองเห็นแต่ถ้าหาสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองเป็นคนก็จะมองเห็นในจุดที่เรายืน